30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไร่นา
ครับก็สวัสดีครับ กับผมนายหารชัย ไขลหงษ์นะครับ ซึ่งอยู่บ้านม่วงลายหมู่ที่ 9 นะครับ ซึ่งได้รับโครงการ โคก หนอง นาโมเดลนะครับ จากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ กระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งได้รับโครงการมา อยู่ในเนื้อที่ ของตัวเองนะครับ ซึ่งประมาณ 3 ไร่ นะครับ 3 ไร่ ทั้งนั้นก็ ซึ่งกับผมก็ได้รับงบประมาณนี้ก็ ดีใจที่สุดนะครับ ที่สุดที่ได้รับโครงการนี้จาก ตำบลเราก็มีอยู่สองจุดนะครับจุดผมเป็นจุดที่ 2 จุดที่ 1 ของบ้านโคกลายหมู่ที่ 8 ของผมเป็นบ้านม่วงลายหมู่ที่ 9 เป็นจุดที่ 2นะครับส่วนจึงได้รับรู้มาจาก ท่านผู้ใหญ่นะครับเพิ่นได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ ผู้ใดอยากจะร่วมเข้าโครงการ โคก หนอง นาโมเดล นะครับในปี 2565 ดังนั้นผมสนใจก็เลยแจ้งให้กับทางผู้ใหญ่บ้าน นะครับ เขาแจ้งกับ ทางพัฒนาชุมชนว่าต้องการที่จะ ทำโคก หนอง นาในแปลงนาของกระผมนะครับ เพื่อจะได้พัฒนา ภายในครอบครัวและตามโครงการทางหน่วยงานราชการเพิ่น ได้ส่งเสริมนะครับ ดังนั้นก็ในเมื่อนี้ ก็ผมก็ดีใจที่ทางหน่วยงานราชการที่ติดตาม ได้มาติดตาม ตามการดำเนินการตามที่ผมได้ปฏิบัตินะครับ ดังนั้นก็ ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ ติดตามและก็ชมผลงานที่ผมได้ผลิตไป ปลูก ในต้นไม้และก็ปลูกปลา ปล่อยปลานะครับ มีสระน้ำ ต้นไม้ต่างๆที่ผมได้ ปลูก มานะครับ อันนั้นครับ พืชที่ผมปลูกก็คือมีมะเขือ มีมะละกอ แล้วก็ต้นพริกนะครับ พริกนี่ก็ มันก็อยากร่วงโรย ถืกฝนแล้วร่วงโรยไปนะครับ เพราะว่าปลูกได้มาตั้งแต่หลายเดือนแล้ว ตั้งแต่ เดือนมีนานะครับ เดือนมีนา เดี๋ยวนี้ก็เข้าหน้าฝน แขวงมะเขือนะครับ ต้นกล้วยนะครับ กล้วยนี่ก็ เป็นกล้วยของพระราชินีนะครับ ของประเทศ พันธุ์ อย่างบุนี่ผมก็ จึงได้ขอเพิ่นมา ต้นกล้าเพิ่นมา มาได้ ประมาณสองหลุม แล้วก็ต้นมะละกอ พริกนี่ก็ ส่วนมากก็ บ่ได้ค่อยได้ขายนะครับ มีญาติพี่น้องมา เพิ่นมา ดูแลก็ได้แบ่งปันกันไปนะครับ ต้นกล้วยก็ได้ นี่ต้นกล้วยนี่กล้วย พันธุ์งวช้าง บ่มีปีนี่ครับ ออกมาเป็น หน่วยเลยนี่ นะครับ ออกมาเป็นหน่วย เพราะว่าผมก็ได้ เอามาจาก หลายๆญาติเพิ่นเอามาให้ทางโคกศรีสุพรรณ นะครับ มีต้นกล้วย ทั้งต้น มังละคุด นะครับ ต้นตะไคร้นี่หลายอย่างครับ ต้นอ้อย ต้นอ้อย อ้อย เก็บนะครับ เวลาเก็บก็ได้พอได้ไปขายอยู่นะครับ ไปขาย ในตลาดในหมู่บ้านนั่นละ หมู่บ้าน บางโคกลาย ซึ่งใกล้ๆบ้านนั่นแหละ เป็นที่จัด แต่ละวันเขา ทำการตลาด เปิดตลาดมาก็ ภายในหมู่บ้าน ก็ได้เอาไปขาย ทั้งกล้วยนะครับ ทั้งข่าตะไคร้ มะเขือนะครับ มะเขือ ซึ่งตามที่เห็นนี่ก็ อันนี้มันก็แก่ตัวไปแล้ว ก็มีมะเขือที่มันแก่เลย ช่วงนั้นก็เอาไปขายอยู่ในตลาดนี่แหละ ภายในหมู่บ้านของเรา ซึ่ง ภายในบ้านโคกลายแหละ ตำบลม่วงลายนี่แหละ กล้วย ตัดไปขาย ครับ แล้วก็ มีคนมาดูแล มาเบิ่งงาน มาชมก็แบ่งปันเขาเจ้าไปนะครับ บ่ว่าข่า บ่ว่าตะไคร้ นะครับ แม้กระทั่ง ต้นหญ้านะครับ <laughs> ต้นหญ้านี่ก็มีคนมาเอาไปทำพันธุ์นะครับ หญ้าเนเปียหวาน เนเปียเตี้ย ซึ่งได้ ก็ แบ่งปันเขาเจ้าไป ทั้งโคกศรีสุพรรณ นะครับ เพิ่นมาเอานะครับ ญาติพี่น้องทางไกลเพิ่นมานะครับ พอได้ อันนี้ก็เป็นต้น หูเสือนะ ต้นหูเสือนี่ เป็นผักชนิดหนึ่งนะครับ
กินกับหยังครับนี่
กินกับลาบนะครับ ลาบ กินกับลาบกับก้อย กินแล้วมันจะทำให้เย็นท้องนะครับ บ่มี ว่าสิท้องอืดท้องหยัง ถ้ากิน เป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรไปนำนะครับ ในตัว ผมเลยเอามาปลูกไว้นะครับ มีหลายคนที่มา ขอไปขยายพันธุ์ไปนะครับ
และหญ้าที่เราปลูกรอบๆนี่คือหญ้า
หญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียหญ้าเนเปีย
เนเปียทั้งหมดเนาะ ประโยชน์ของมันคืออะไรครับ
ประโยชน์ก็ทีแรกๆผมก็มาเพื่อกันพังเนี่ยดินชุบดินพังนี่แหละ ทีนี้มันแน่นมันหลายแล้วก็ตัดให้งัวนะครับงัว ตัดให้งัวให้ควาย ควายผมก็มีควายก็มี4ตัวงัวก็มีเป็น10ตัวพอแล้วครับ งัวขุนแน่ พอได้ให้มัน นะครับ
ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยมีปลาอย่างแน่ครับ
มีปลานิลนะครับปลานิลปลาในบ่อนี่ปลานิล ปลานิลผมปล่อย
ได้ขายจากรอบแล้วครับ
2ชุด รอบนึงแล้วนะครับรอบนึงแล้ว
ได้เอามาลงใหม่อยู่ป่ะครับ
ได้เอาลงมาใหม่เอาลงใหม่อีก ตอนนี้ ก็ประมาณ2 เดือนกว่าๆตัวบ่ใหญ่ก็เลยยังบ่ได้จับขาย
อีก 3 เดือนเนาะ
หลาย อีก
2-3 เดือนก็พอได้ขาย
2-3 เดือนครับผม นะครับ
วิทย์ออกพรรษาพอดี
ครับ โอ้ดีเป็นอันนี้นี่เป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยมักอันนี้ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอก
อันนี้
ซึ่ง นี่แหละเกิดจากเนี่ยเกิดจากงัวควายนั่นแหละ งัวควายนี่เป็น <laughs> โรงงัวโรงควายนี่เป็นโรงปุ๋ย ชนิดหนึ่งนะครับทำปุ๋ย ผู้ผลิตปุ๋ยให้เฮาแหละนี่ มีงัวมีควายนี่
เราเลี้ยงวัวเนาะ
ครับเลยเลี้ยงงัว
มีวัวอยู่แล้วเอามูลมัน
มูลมันมา
ที่
ทำประโยชน์ใส่ต้นไม้นี่ผลไม้นี่ ต้นมะแขว้งต้น ดีนะครับผมเอามา คือดินใหม่นะครับคือดินใหม่ขุดเนาะขึ้นมาพื้นดินพื้นมันกระบองดินดีประไดปลูกอย่างก็บ่จะขึ้น ซึ่ง ผมเอารถไถแก่มาหกเลยได้นี่หกคันรถไถเลยได้นี่ มาบำรุงดิน นี่ต้นกล้วยมันผมก็ลองพื้นเบิด ต้นกล้วยต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวน้ำหอมนี่ ตั้งแต่กำลังปลูกได้เพิ่งได้ปีเดียว นี่ก็ต้นหมักแป๊บอันนี้หมักแต๊บหมักอะไรเฮานี่ ก็หลายมีคนมาขอเราไปซื้อไปขายตามตลาด มีคนซื้อก็ขายนะครับ
ตอนนี้มันโรยเนาะเห็นแก่แล้ว
มันตอนนี้มันโรยแล้วมันแก่แล้วนี่มีแต่
แต่ว่าเมล็ดมันนี้ก็ยังเอาไปเพาะขายได้หรือเอาไปขายเมล็ดได้ใช่ไหมครับ
ขาย ครับมีใครต้องการก็ ส่วนมากก็บ่ได้ขายแล้วครับเขาเจ้ามาขอ เมล็ดมันก็เอาไป
คือมันตกลงมามันก็จะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้เนาะ
นี่ ต้นเล็กๆนี่แบบนี้แหละนี่ ครับ ต้นกล้าต้นเบี้ยมันนี่
แต่ใครอยากได้ก็มาขุดเอาเลย
ขุดเอาเลย ต้นนี้มันเกิดง่ายขึ้นง่ายนะไม่ถึงกับ ยากนะครับการปลูก ต้นกล้วย นี่กล้วย เม็ดกล้วยเม็ด ใบใส่ใบอย่างเดียวนี่ เม็ดมันบ่ค่อยได้เป็นดอกเม็ดมันบ่ถึง
กล้วยนี่ได้เป็นกี่ล็อตแล้วครับต้นได้ใช้ได้ขายเนี่ยได้ขายได้
โอ้ใบมันได้ขายใบมัน
อ๋อได้ขายทั้งใบ
ครับ
ทั้ง
ทั้งหมาก
หมากหมากผล
ผล ใบ
ปีด้วยเนาะ
ปี
ด้วย เอาไปทำอาหารเนาะ
เลย ครับ อันนี้แปลงมันโรยแล้วนี่ผม ทำผักชี นี่หมดไปแล้วนี่ ครับอันนี้ก็ต้นพริกนะครับต้นพริก ปลูกบนหน้าแล้งนั้นนะครับพวกที่ออกดอกออกหมาก มะเขือ มะแขว้งมานี่ครับ แขว้ง ซึ่งปลูกไว้นะครับปลูกไว้แต่บ่ได้ขายก็พอได้กิน นะครับปันพี่ปันน้องกิน มะเขือมะแขว้งมัน มะกะแปะมะแป๊บ ต้นกล้วยนี่ก็ขายได้หลายสุดแล้วกับต้นกล้วย บักได้หลายสุด
ถือว่าเป็นรายได้หลักของสวน
ครับรายรับของสวนเพราะว่าปลูกง่าย
ของโคกหนองนา
ต้นกล้วย นี่ครับนี่ต้นมะขามแปรนี่ครับแปรคำแปร มะขามเทศนะ มะขามเทศทุกคน ภาษาไทยว่ามะขามเทศ มะขามเทศหวานนะครับเป็นว่ามะขามเทศหวานแล้วเอามาปลูกเบิ่ง พอได้พันธุ์มาจากเพื่อ มาไก่เพิ่นว่ามาจากศรีสะเกษเพิ่นว่าพันธุ์ดี
เอาไปอบรมมาบ่
ครับไปอบรมมาเลยนำมาปลูก เป็น พืชตัวอย่างบางที่ ถ้าผู้ใดต้องการก็ เอาเม็ดเอาพันธุ์มันไว้นะครับ นี่ก็คลองนะครับคลองไส้ไก่เนี่ยไส้ไก่เนี่ยตัวนี้มันบ่พังนะครับมันบ่พังทั้งโชนนั่นมันพัง ลงมาตัวนี้ยังลึก
มันเป็นดินหยังครับ
ดิน เหนียวปนทรายดิน มันเป็นดินเหนียวปนทราย ยังลึกอยู่ถ้ามองใดที่ บ่พังลงมานะครับ
เขาเลี้ยงอย่างไงครับ
เลี้ยงปลานะครับปลาดุกนะครับปลาดุก ปลาสลิดปลาหมอปลาเข็ง
บ่ครับ
ลงหลายแล้วเป็น ปลาหมอ ก็บ่หลายไปได้มาทีแรก200 กว่าโตแล้วก็ไปมันใหญ่แล้วปล่อยมาเอามาใหญ่ๆแล้ว แล้วก็ปลาดุกก็ พันโตนะครับปลาดุก อุ้ยเขานี่แหละ ปลาดุกนาเนี่ยผมก็เอาลงนี่ แล้วก็ปลาสลิด แม่พันธุ์ก็เอามาหลายร้อยโตวางอยู่นี่เพราะว่า เราปล่อยไว้ให้มันไข่ แผ่พันธุ์ออกนะครับเพื่อสิได้ ขยาย เพื่อสิได้ขาย เมื่อได้ขายก็ได้กิน นะครับให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้อง ได้อยู่ได้กินน้ำกันนะครับ ครับ ตอนที่แรกๆนี่ครับดินนี่ยังบ่ได้เรียบแบบนี้นะครับนี่ผม ขุดนะครับเอาเสียมจกขุดสะ เขี่ยให้มันพังนะครับเพราะว่าตอนที่ขุดที่แรกนี่รถแมคโครเขาเจ้าบ่ได้เหยียบนะครับ มันเลยบ่แน่นมันบ่ได้แน่นนะครับมันน้ำเวลาฝนตกมาสะไปเป็นรูเป็น คลองผมได้สะได้เกลี่ยเองได้นี่ ถึงได้เรียบอย่างนี้นะครับ ตะกี้สูงประมาณพี่ละผมขุดลงประมาณ40 เซนพอได้นี่เกลี่ยให้มันเรียบ ดันลงไปพุ่นนะครับ ขุดเอามือนะครับบ่แม่นรถไถนะ เอา มือใส่ล้อแล้วก็สูบไป ดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยทางนี้มันสิต่ำนะครับตอนที่แรกๆทีนี้ผม ต้องใช้แรงงานคนนี่ละตัวเองนี่แหละ ต้นพริกต้นมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะครับ กล้วยนี่ปลูกไว้โอ้ย กับที่เห็นนี่เป็นไม้ค้างนี่ก็ค้างมะถั่วพูแล้วก็มะถั่วพู ซึ่ง ปลูกแล้วก็หน้าแล้งหน้าแล้งมันก็ตายไปนะครับซึ่ง ผลผลิตก็ได้หลายแล้วไปขายตลาดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ลงใหม่ว่าเม็ดพันธุ์มันมีอยู่ ก็ เพราะว่าหน้าฝนมานี่ก็ ดินอ่อนก็จะได้ขุดหลุมแล้วก็ปลูกฝังอีกคือเก่านะครับ ซึ่งมะถั่วพูนี่ก็ เป็นพืชที่เป็นเศรษฐกิจที่ขายดีอยู่ มันเอาไปกินกับแจ่วกับจุ นะครับ สำหรับท่อที่เห็นนี่นะครับเป็นท่อที่ สูบน้ำมาใส่ไดสูบน้ำมาจาก สระบ่อพุ่นแหละบ่อเก่าๆบ่อที่แรก มาใส่พืชนี่แหละเพื่อหน้าแล้งที่ได้ ช่วยให้พืชบ่ตายนะครับในมีรอบนะครับผมวางรอบด้วย สายยางนี่ ก็นำไดมาได เป็นจุดเป็นจุดนี่นะครับมีวาล์วมีหยังเปิดใส่ ยอดเป็นจุดเป็นจุดนะครับสายยาง นี่ก็คือต้นไผ่นะครับไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุง ที่แรกนะครับปลูกก็บ่ยากนะครับผมตัดเอา ท่อนมันเลยมาซ้ำเลยครับนี่ท่อนที่มันบ่ตายผมซ้ำถี่ไว้ ตัวนี้บ่ตายมันเกิดนี่เกิด แล้วนะครับประโยชน์มันก็ กินหน่อแล้วก็กินหน่ออย่างเดียว กินหน่อมาทำอาหารแกง นะครับซึ่งเป็นอาหารหลักของชาวภาคอีสานของเฮาเลยนี่ ต้นกอไผ่นี่หน่อมันนี่ก็ หลายๆก็นำไปขาย ตามตลาดนี่โอ้ดีนะครับ ขายดีหน้าแล้งนี่ หน้าแล้งนี่ขายดีที่สุดนะก็คือหน่อไม้กิมซุงนี่ผมปลูก เพิ่งได้ปีเดียวยังบ่ถึงปีซ้ำนี่ครับ
ใหญ่ละ
ใหญ่แล้วนี่ เพาะกล้าไว้อยู่สิ ปลูกให้สุดเลยแหละว่าผมคิดว่าจะปลูกให้สุดนะครับซึ่ง ครับ ก็ลำต้นมันก็ มีประโยชน์อยู่แล้วก็มีประโยชน์ให้ทำ เป็น หลักหัว ทำเป็น ไม้ ไม้ตอกจักสานนี่ก็ได้คือกันนะครับนี่
ครับ
มีประโยชน์หลายอย่างอยู่บ่ถึงกับ บ่มีนะครับเป็นหลักหัวเป็นฮาวหัวเอามาเฮ็ดสวนนี่แหละ
มันหันบ่อยากตรงปานใดเนาะ
มันยังบ่ตรงมันเพิ่งเป็นครับ มันยังบ่มีตัวพิงนะ มันเลย
มันบ่ได้แซงขึ้นไปแล้วบ่ได้อันนั้นเนาะ
ล้ม ครับ มันเลย บ่ใหญ่ ครับอันนี้ก็ต้นหมากกระบกนะครับชาวบ้านเขาเรียกว่าต้นหมากกระบกต้นบก ซึ่ง หมากมันก็มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ มันเป็นสุกมันหล่นลงมามันหล่นลงมา มันให้นวลมัน หล่อนออกมาเหลือแต่แก่น เหลือแต่แก่นแล้วก็ เวลาดินนาแล้งเนี่ยเขาก็เก็บมาผ่า นะผ่าหลายๆนี่ผ่า นี่มัน หมักแมงนะครับมันร่วงมันหล่นมันยังบ่สุกปานใด ถ้ามันสุกมันสิเป็นพุละเดือน7เดือน8สิร่วง8เดือน9
มันละแห้งเนาะ
เดือน9 เดือน10มันสุกแล้วมันสิหล่นลงมา แล้วเปื่อยที่ออกมาเหลือแต่แก่นแล้วเขาค่อยนำเอาไปผ่า ผ่าเม็ดทางในมันมากิน โอ้แซ่บนะครับแซ่บ เม็ดทางในมันนะ แล้วก็สินำไปบางคนก็นำไปทำ ประโยชน์หลายอย่าง ทำไปเป็นขนมนะครับ เป็นของอาหารป่านะครับ หลายคนก็ มักกินนะครับมันแซ่บมันมันนะครับนำไปคั่วนี่โอ้มันทำอาหารเป็นหลายอย่างนะครับ คือนี่คือหมากกระบกนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวหมักถั่วนะครับหมักถั่วซึ่ง มันผมปลูกมาหลายรอบแล้วนะครับนี่เป็นรอบที่3นะนี่รอบที่3ที่ผมปลูกมานี่ รอบนั้นขายไปแล้ว2 รอบแล้ว
เพิ่งปลูกใหม่เนี่ยเนาะเพิ่งลงใหม่แม่นบ่ครับ
ครับนี่ปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่รอบที่3นะครับ รอบที่3ซึ่งผมเป็นเห็ดข้างไว้อยู่นี่ตลอด เวลาดินก็ต้องขุดใหม่เอาปูนขาวลงฝุ่นคอกลงนะครับ เอาอันนี้ก็มักแตงเนาะเพิ่นนี่เพิ่นเกิดขึ้นมาเองนะครับเพิ่นเกิดขึ้นมาเองตัวนี้บ่ เล็ดถั่ว ข่าหมดเลยข่าผมปลูกไว้นี่ครับว่า ข่านี่ก็ขุดไปขาย แม่บ้านเพิ่นขุดไปขายตลาด ก็ได้น้ำนี่ก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ พอได้ใช้ได้สอยอยู่ ดีกว่าบ่มีดีกว่าบ่ได้เฮ็ด นี่ก็เพิ่งปลูกนะครับถั่วนี่เพิ่งปลูกขึ้นมา ฝนตกมาห้ำเลย ตัวเกิดตัวบ่เกิดดินแน่น <laughs> มันระเบิดเกิดก็มีนะครับ ครับอันนี้ก็ ต้นมะพริกกับมะเขือนะครับซึ่งปลูก อยู่ บนคันนาทองคำนี่เขานาทองคำเพราะว่าปลูก มะเขือมันแก่แล้วนะครับ มันเริ่มพลิกใบใหม่ฝนตกมาใส่ ต้นพริก ต้นมะพริกต้นมะเขือแต่บ่ตายนะครับ
แต่มันบ่ตายแม่นบ่ครับ มันจะขึ้นมาใหม่เรื่อย
ขึ้นมาใหม่เรื่อยแล้วก็เอาฝุ่นลงใส่ ฝุ่นขี้งัวขี้ควายใส่ขึ้นมาคือเก่าครับตัดตัวใดมันแก่เขาก็ตัดออก มันจะ ถอดแหนงขึ้นมาใหม่ นั่น นาทองคำนี่ก็มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์หลายอย่าง ปลูกต้นมะละกอต้นมะเขือมะพริก ซึ่งตามที่เห็นนี่ก็ ถือว่าดีที่สุดแล้วครับที่โครงการนี้ ทางหน่วยงานราชการเพิ่น มีงบประมาณสร้าง ให้ราษฎรได้ใช้ ได้เฮ็ดได้ทำ นะครับเพื่อเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชีพ ให้อยู่ดีมีสุข ตามโครงการเพิ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นานะครับที่ ตัวนั้นเป็นโคกตัวนี้เป็นนา โคกหนองนาตัวนี้นานะครับตอนนี้ยังบ่ได้ไถนะไถหุดไถยังปีนี้สิได้เฮ็ด ดำให้ดำนาให้ ตามโครงการเพิ่นนะครับ ได้ดำนาตอนนี้แต่ยังบ่ได้ไถ
ถ้าเอ็ดนาแล้วนี่เฮาสิเฮ็ดหยังต่อได้
เฮ็ดนาได้ก็มีนั่นแหละมีแต่ปลูกตามคัน
ผัก สวนครัว
ผักสวนครัว เลิกจากทำนาแล้วก็ปลูกผัก ทำแปลงนาแล้งเนาะ เก็บเกี่ยวแล้วก็ต้อง
แต่ว่าไอ้แรงเมื่อกี้นี่ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเพราะว่า
แต่ปีที่แล้วนี่ยังบ่ได้เฮ็ด
ยังพูดบ่ได้
มันกระชั้นชิดโพด โครงการแล้วเสร็จก็เลยเตรียมตัวบ่ทันเลยบ่ได้เฮ็ดนาปีที่แล้วนี่ที่ผ่านมาครับ มะม่วง ก็ปลูกไว้ได้ตั้งแต่เดือนพุ่นละเดือนเม ษาปีที่แล้วนะครับ ก็ออกหมากออกผลแล้ว นี่ผลหนึ่งจัก เหี่ยไปใส่แล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวนี้ใหญ่มะม่วงพันธุ์แอปเปิ้ลเพิ่นว่าพันธุ์แอปเปิ้ลนะครับ ต้นมะม่วง มะม่วงพันธุ์3ฤดูนี่ แล้วก็มะละกอนี่ พอได้ กินพอได้อยู่ได้กินแล้วก็แบ่งปัน ชาวบ้าน นี่ก็ต้นกล้วยกล้วยนี่ก็ออกมา นี่กล้วยหอมนะครับนี่ก็กล้วยหอมเลยยังบ่ได้ มัน หักคนอันนี้มัน เพิ่นอยู่หลัง อันนี้หรือบ่ได้หัก ออกหลายต้นแล้วนะครับนี่ออกหลายชุดแล้วนี่เป็นชุดที่3แล้วนี่ ชุดที่3แล้วนี่ นี่ก็เป็นฐานนะครับฐาน ปุ๋ยหมักนะครับทีแรกเป็นปุ๋ยหมัก ทำคอกล้อมด้วยสังกะสี มีเศษฟางเศษไม้หยังก็มาลงพร้อมกับ ฝุ่นขี้งัวขี้ควายปุ๋ยกบเดียว ก็รดน้ำไว้ มันยุบแล้วตะกี้มันก็สวดพี่แหละครับ ก็เต็มที่แล้ว อันนี้มันโยบลงแล้วเนี่ยมัน ย่อยสลายไปแล้วเนี่ย สมมตินี่ก็
เอาไปใส่พืชผลมาแล้ว
ใส่พืชผล ใส่พืชผลไปน้ำ ก็มันสิหน่อย
นี่ศูนย์เพาะเนาะแม่นบ่
อันนี้นี่ศูนย์เพาะพันธุ์ต้นกล้า มีทั้งต้นมะขามมะขามยักษ์ต้นกล้วย แล้วก็ต้น อะไรนะ
แก้วมังกร
เป็นแก้วมังกรนี่แก้วมังกร นี่ก็ต้นกล้าไผ่ กิมซุงนี่ ไผ่กิมซุง พร้อมที่จะ นี่ กระชังหอยนะครับหอยเชอรี่ทอง ตอนนี้มันเบิดแล้วเบิดไปแล้วนะครับเบิดไปแล้ว ขายเบิดเลย ขายเบิด ก็เลย นำมา เลี้ยงอีกอยู่ อันนี้ก็กระชัง แหนนะครับแหนแดง ซึ่งเอานำไป ทำเป็นอาหารปลานะครับ ทำให้เราประหยัด ลดต้นทุนไปอีกนะครับซื้อหัวอาหารเอาไปให้กินกินดีนะครับประโยชน์ กิน ก็ดี ให้เป็ดให้ไก่ก็ผสมกับห้ำนี่ก็ ประหยัดต้นทุนไปหลายเติบนะครับ ทำให้ เรานี่ประหยัดต้นทุนไปในการใช้จ่าย แหนแดงนี้ ครับในขวดนี้ก็เป็น น้ำ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับอินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งได้หมักไว้นะครับหมักไว้ เพื่อทำให้ เอาไปใส่นี่แหละต้นไม้ รดต้นไม้ต้นนี่แหละที่เราปลูกไว้นี่ ทำให้มันงาม
เอาเฮ็ดเองแม่นบ่ครับ
มันก็เฮ็ดเองนะครับ
ไปเรียนรู้มาจากไหนครับ
เรียนรู้กับไป นั่นแหละฝึกไปอบรม จากหน่วยงานของราชการเป็น พาไปอบรม นะครับตามฝึกเพิ่นก็สอนให้ ก็มาทำเองนะครับเพิ่งทำไว้นี่ยังไม่ได้ขยายนะครับยังไม่ได้ขยาย เพิ่งทำไว้เพราะว่า เอาน้ำเอาขวดไว้รอไว้อยู่10 ขวดอยู่ เพื่อที่ได้ขยายนะครับ เพื่อเราจะได้ขยายไปให้มันหลายๆขึ้น ว่าต้นไม้ต้นที่เราจะไปนำไปใช้ก็หลายอย่ามันพอใช้นะครับนี่ เขียวงามนี่ใส่ นี่แหละปุ๋ย ที่ทำไว้นะครับ
มีสังเคราะห์แสง
ปุ๋ยอินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ โดยบ่มีพิษมีภัยบ่มีสารเคมีเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่เป็นอันตรายต่อสัตว์และ คน เฮานะครับในการบริโภค ครับก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่ มีโครงการนี้ มาให้ ชาวบ้านของเรา ได้เฮ็ดนะครับซึ่งตัวกับผมก็ได้รับโครงการนี้คือกันจาก กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับเพื่อได้มีงบประมาณ ได้มาทำให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งผมก็ได้รับ ซึ่งเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ เป็นมากที่สุดที่ได้รับผล ตอบแทนก็คือการ ขายผลผลิต ต่างๆต้นกล้วย ต้นอ้อยต้น มะม่วงมะละกอ พริกมะเขือนะครับหลายอย่างนะครับ ซึ่งทาง หน่วยงานเพิ่นได้มาสร้างมาแปลงให้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ซึ่ง ในคราวครั้งนี้ก็ อยากจะให้ทุกคนนะครับ ได้มีใจที่อยากจะ ร่วมสร้าง ร่วมพัฒนาไปกับ กรมการพัฒนาชุมชนหรือกระทรวงมหาดไทยนะซึ่งเพิ่นได้จัดสรรงบประมาณนี้ให้ ซึ่งผมได้รับก็โอ้ดีหลายนะครับดีหลายผลประโยชน์ที่ได้รับนะ ก็มีบ่อปลาเลี้ยงปลาไปขายได้ ปลูกผัก ปลูกมะพริกปลูกมะเขือไปขายในตลาด ได้ผลผลิต อันมากนะครับ เกินคาดเลยแหละขนาดปีแรกนั่นเลยครับ ผลผลิตยังต้นใหญ่ต้นมะม่วงต้นมะพร้าว ถ้าปีต่อไปนี่อีก2 ปี 3 ปีผมว่า โอ้ยิ่งหลายนะครับผลผลิต ต้นไม้ต้นตอกนี่ใหญ่แล้วก็สิได้ผลผลิตดีกว่านี้ หลายเท่านะครับ
ใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล